สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For นะฮะช่องที่สุ่มสกิน ROV เร็วที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับ วันนี้นะครับเป็นกิจกรรมพบกับสกินการแข่งขันในหอคอยชะตาแห่งโชคโอ้โหเสียงยังแหบอยู่เลยนะครับ ก่อนไปรับชมฮะมีอยากฝากร้านเติมเกมของตัวเองนี่แหละนะครับของผมเองนะนี่เป็นเสื้อ ROV เชียวนะโอเคกำไรจากการเติมไม่ได้ทุกคนมาเจ็บไปทุกคนดูนี่แหละโอเคทักไปที่เพจ Facebook Gor Or For นะครับ rate การเติมอยู่ที่480 บาทได้620 คูปองนะครับ960 บาทได้ 1,240 คูปองและถ้าตอนนี้ฮะคุณ Subscribe ช่องผมนะแคปหน้า จอแล้วก็ไปบอกในแชท Facebook นะครับว่า เราเป็น Subscriber นะจะลดแพ็ค960 เหลือ 955 บาทนะครับโปรนี้ถึงสิ้นเดือนเท่านั้นแล้วก็ยอดเติมทะลักทลายถล่มถล่มมาเลยนะครับ 30,000 บาทแล้วนะตอนนี้ขอบคุณทุกคนที่มาอุดหนุนด้วยนะครับโอเควันนี้เรามารีวิวกิจกรรมอันที่บอกไปแล้วนะครับก็คือต้องขอบคุณช่องน้องก๊อตอูซบด้วยนะผมไปดูละเอียดแล้วนะแล้วก็คิดมาเรียบร้อยนะว่าจะสุ่มยังไงเราไปรับชมกันเลยครับขออภัยฮะที่รีวิวช้าเพราะว่าวันนี้เข้าออฟฟิศมานะ เรามาอ่านกติกาครับก็คือมันจะให้เราเลือกรางวัลใหญ่1อันนะครับเป็นแบบสกินพวกชุด AIC หรือ RPL ต่างๆนานานะครับแล้วก็มันจะมีหอคอยอยู่ทั้งหมด4ขั้นนะฮะเราต้องเริ่มเล่นจากขั้นล่างตอกตอกแตกแตกก่อนนะครับโอเคหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเราเกลือครับเราสามารถเอาผลึกเหรียญทองเนี่ยไปแลกเป็นสกินได้นะ90เหรียญจะได้1สกินนะครับโอเค แล้วถ้าพอมาอ่านกฎกติกาครับไอชั้นที่1เนี่ยเราต้องเล่น2ครั้งนะชั้นที่2เราเล่น3ครั้งนะครับ ชั้นที่3เราก็เล่น3ครั้งเหมือนกันนะทุกคนถึงจะผ่านขั้นต่อไปนะส่วนชั้นสุดท้ายเนี่ยมันก็จะเป็นการปลดล็อกแล้วก็สุ่มสกินนะครับเวลาสุ่มตอนอยู่ชั้นที่4เนี่ยครับมีโอกาสได้ สกินรางวัลใหญ่เนี่ยคือ 37.5% นะแปลว่าพอถึงชั้นที่4ชั้นสุดท้ายเนี่ยกด3ครั้งควรจะได้1ครั้งนะครับแต่ว่าผมคิดว่าก็มีความเกลืออยู่ในเกมนี้แน่นอนนะเราไปดูกันเลยว่า 3,111 คูปองของเราผม เดี๋ยวก่อนไปเริ่มครับอีกนิดนึง กิจกรรมนี้นะครับผมบอกเลยเหมาะกับคนที่จะเอาอย่างน้อย2สกินนะถ้าคุณมีงบแค่สกินเดียวคุณผ่านไปเลยครับมันแพงครับไอ้พวกเนี้ยมันขายอยู่ที่ประมาณไม่ควรเกิน299นะหรือบางทีตาอัญเชิญที่มีโปรโมชั่นดีๆเนี่ยอยู่ที่199สำหรับใครที่จะเอา2สกินขึ้นไปเท่านั้นนะถึงจะมาเล่นกิจกรรมนี้นะแล้ววันนี้ผมก็จะมาเอา2กิจกรรมนะไปดูกันเลยว่า 3,111 คูปองของผมจะเหลือเท่าไหร่แล้วเล่นยังไงนะครับ โอเคขั้นแรกเนี่ย สุ่ม9ชั้นที่1เนี่ย9คูปอง2ครั้งนะครับให้มันจบๆไปนะ ยินดีด้วยได้เหรียญทอง1อันนะอ่ะไปกันต่อเลยฮะต้องสุ่มอีก1ครั้งนะถึงเราจะไปขึ้นชั้นที่2ได้นะครับ โอเคแล้วนี่คือผมก็ข้ามแอนิเมชันแล้วนะ โอเคอ่ะปลดล็อกนะครับไปกันต่อนะ ชั้นนี้ต้องสุ่ม3ครั้งนะครับ19คูณ3ก็เป็นเท่าไหร่57นะ ไปยังไม่ปลดล็อกครับ นี่ครั้งที่2นะครับของชั้นนี้นะ โอเค อุ้ยเราได้เหรียญมาพอสมควรนะครับ7เหรียญอ้าว2ครั้งมันก็ปลดเลยเหรอโอเคอ่ะแปลว่าอย่างน้อยนะแปลว่าแบบมันการันตีอยู่ตรงนั้นนะ อ่ะไปชั้นที่3ดูซิว่าเราจะโดนเท่าไหร่ครับ โอเคไอ้ได้คัมภีร์5อันเนี่ยราคาอยู่ที่ราคาเต็มมันคือ30นะเราจ่าย39ถือว่าไม่แย่นะครับไป ชั้น39เนี่ยต้องสุ่มประมาณ3ครั้งนะ โอเค ยังไม่ได้ขึ้นฮะพอสุ่มครั้งนี้แล้วเข้าใจว่าต้องขึ้น59ได้แล้วนะ โอเคยินดีด้วยปลดล็อกชั้น4สำเร็จครับไอชั้นแห่งความเกลือเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ทุกคน3ควรจะได้1นะ สุ่ม3ครั้งควรจะได้1ไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างนั้นไหมไป59ไปเลย โอเคเรียบร้อยแตกครับ ไปต่อเนอะว่ากี่ครั้งจะได้ skin อันนี้คือเป็นของที่เกลือที่สุดของชั้นนี้แล้วนะคือคัมภีร์5อันนะครับ โอเค ไป คนต้องได้แล้วนะ4ครั้งหรือว่ามันการันตี4ครั้งไม่แน่ใจนะเพราะว่าน้องก๊อตอูซบก็กดไป4ครั้งเหมือนกันสำหรับชั้นนี้ โอเคหลังจากนั้นนะครับฟังดีๆนะอย่าข้ามเชียวนะโอเคเราจะเลือกรางวัลใหญ่ได้อีก1ครั้งครับทุกคนอันนี้ผมขออนุญาตเลือกเป็นนาคอสละกันผมเข้าใจว่า ID นี้ยังไม่น่ามีอะไรที่ดีๆของนาคอสเรียวมะดีกว่าผมเล่นเรียวมะนะครับอ่ะไป อันนี้เนี่ย เดี๋ยวให้ดูนะมันจะมีมันจะเป็นราคาลดนะ1คูปองเนี่ยกดไปได้แต่กดแค่ครั้งเดียวพอนะขำๆเผื่อเราได้ skin นะทุกคนเราได้นี่25ก็ไม่เป็นไรแล้วเราไม่ต้องกดชั้นล่างๆแล้วนะครับ ไปกดตรงชั้นข้างบนสุดเลยครับ49คูปองนะ ไป โอเคแล้วถ้าสมมุติเราดวงเกลือนะครับสะสมผลึกลบ9ครบ90อันนะเราก็ ไปแลกกันได้เลยนะครับไปครั้งที่2แปลว่าไม่แน่ผมอาจจะได้3 skin ก็ได้นะครั้งที่2นะครับ ครั้งที่3นะครับ ไป โอ้โหมันเอาผมหนักครับครั้งที่4นะครับอันนี้คือ ขึ้นแผงบนสุดนะฮะยังไม่ได้นะ ครั้งที่5ไปฮะ ยังไงโอ้โห6ครับ โอ้โห จริงๆผมได้ผลึกอันเดียวผมอีกอันเดียวผมจบแล้วนะ มันให้นี้มาก่อนครับเพราะฉะนั้นน่ะ โหมันแบบมันปั่นเราเหมือนกันนะเนี่ย อันต่อไปผมต้องเอาอีกอันหนึ่งนะทุกคนเพราะไม่งั้นน่ะผลึกมันจะเหลือ81อันนะ หูย โอเคไป ทรอนฮะ น้องเอเรสนะ ผมได้ผลึกอีกอันนึงคือผมจบเลยนะอ่ะ ไปดูกันฮะ ผลึกโอ้โหมันแบบมันรู้อ่ะมันเหลี่ยมอ่ะไอทีมงานการีน่าโอ้โหเห็นไหม ไป พอแล้วเพื่อนโอ้โห วัดเดอะเลยนะ โอ้โหมันเอาอะไรมาไม่ล็อกเลทอ่ะทุกคนถามหน่อย เอาอะไรมาไม่ล็อก เรียบร้อยครับ ผมต้องไปเอาอีกก่อนเนี่ย เมื่อกี้ได้อะไรไปมั่งแล้วนะผมลืมแล้วเนี่ยมีเอลสุนะ มี Ryoma นะ ผมมีนาคอสโอ้โหอ๋อมันมีบอกแล้วโอเค ผมเอานาคอส ละกันนะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวขออนุญาตสุ่มเป็น ชั้นล่างแล้วกันนะ เพราะว่าผมต้องการแค่ไอ้ ผลึกนะ โอเค ชั้นล่างไม่เอาแล้วทุกคนต้องเอาชั้นบนละจบไปเพื่อน มันเห็นคูปองเราเยอะหรือไงวะ นี่แหละที่อยากได้พอทุกคนจบกันกับกิจกรรมนี้นะ ไปไม่ต้องแสดงอีกครับ โอเคได้ไปกี่ skin ไม่รู้นะ กิจกรรมนี้ผมได้ไป4 skin นะ4 skin ในราคาเท่าไหร่ ประมาณ 1,200 หรือ 1,300 นะแต่ยังไม่หมดทุกคนผมยังได้คัมภีร์ขั้นสูงอีกเยอะนะ เพราะฉะนั้นเอาใหม่ สรุปนะครับกิจกรรมนี้เหมาะกับคนมีทุนนะมันจะได้ตก skin ละประมาณ300คูปองนะครับแล้วก็ได้ขยะนะไม่ใช่ขยะหรอกมันเป็นของดีทุกคนที่เอาไปทำอย่างอื่นได้นะอ่ะไป เดี๋ยวขออนุญาตเล็งรับ skin ก่อนนะครับ อ่ะ skin แรกที่เรารับนะครับนั่นก็คือนาคอสนะ นี่ โอเค ไปฮะ skin ที่2นะ นั่นคือ ของน้องเต้อีเรสนะครับนั่น คือทรอนนะ
Different target, different tricks.
ปังปังปังนะ ปังปังปัง
I've got something for everybody.
ทรอนเนี่ยเข้าใจว่ามันเปิดตัว199หรือว่า299 299แหละน้องเต้จะมา199ไม่ได้นะ โอเค skin ที่3นะครับนั่นคือ Ryoma
I draw my blade
AIC ของเรานะ
once again.
ID หลักก็มีตั้งเยอะทุกคนต้องมาเจ็บให้ทุกคนดู 1,200 คลิปนี้มันเกินเหตุบานปลายไปนะ โอเคอ่ะไป สกินที่ 4 นะครับ นั่นคือเอลสุนะ โอ้โห รับชมถึงตรงนี้ ทักไปเลยครับเพจ Gor Or For รับเติมเกมนะ เพื่อจะได้มีทุนเล็กๆ น้อยๆ มาสุ่มให้ดูนะครับ เสียงก็แหบเนี่ยต้องเอาไปซื้อยาอมอีกฮะทุนของเรานะ โอเค หลังจากนั้นผมจะรับรางวัลทั้งหมดนะครับ ก็คือคัมภีร์61 อันนะ เป็นราคาเต็มคือ 360 คูปองนะคัมภีร์61 อันนะ มันตกอันละ 6 บาทนะครับ โอเคก็แล้วก็เพชรอีก 75 อันนะ อย่าไปคิดนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนกิจกรรมนะ ถ้าสุ่มจะไม่ให้เกลือ ก็ต้องเล่นแบบ Gor Or For นี่แหละครับ โอเคสำหรับวันนี้นะฮะขอบคุณสำหรับการรับชมฮะ แล้วก็คืนนี้จะพยายาม stream ไม่ทันนะ4 ทุ่มนะ จะพยายามมาให้ไม่ late นะครับ เพราะว่ามีภารกิจอีกหลายอย่างต้องทำครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ